งานแข่งเรือมันน้องหอย งานแข่งเรือมันน้องหอย ลองในสมีล่ะพี่น้องจำได้แต่เนื้อเดียว
โตมันฮุกว่าติ
แม่
โตมันอันนี้
ขนาดเพลงบ้านเจ้าของก็ยังจำบ่ได้
เออ
จำได้แต่กับสังวันแข่งเรือหัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร
เออ
คุยกับน้องตั้งนานจำได้สมีล่ะขนาดเพลงบ้านเจ้าของน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ปีหน้านี่ เมษานี่ไปเล่นอยู่มุกดาหารนี่สิพาบักหลาไปกินข้าวอยู่บ้าน
เออต้องไปต้องไปรอติดตามไปบ้านพี่บิวตี้
อันเตยเตยลาแล้วก็สิพาเพิ่นมากินข้าวซะก่อนแล้วจั่งให้เพิ่นพาไปไปหานอน
อืม
แต่มันก็จากบ้านไปงานน่ะมันบ่ไกลเลยเดะ แม่นเพราะมื้อนั้นน่ะแม่บอกแล้วว่าแม่สิท่ารับข้อยเก็บของแล้วก็คือแม่ก็สิท่ารับเอามาเฮ็ดแต่ว่าทางบ้านก็สิให้ยายเฮ็ดแนวกินท่า
อืม
เฮ็ดแนวกินแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กินต้องท่าไปเบิ่งเอา
ตอนใด
ตอนเช้า
บ่อันที่เราสิได้ไปมุกดาหารเมษาอืมประมาณเมษารอติดตามนะพี่น้อง
เมษาพู้น เมษา
แต่ว่า ไปสกลเนาะไปสกลเดือนพฤษภา
มะ บ่แม่นเมษาก็ไปสกลเดะเอ๊ยบ่แม่น
โอ๊ย กุมภากุมภา
พฤษภากุมภากุมภาสกลแล้วก็อ่าเราเล่นอยู่มุกดาหารน่ะสองมื้อเลยสิบแปดสิบเก้าติดต่อกันเลยื
อ ม
แม่
ไกลกันบ่
บ่ไกลเราสมมุติว่าเราเราเล่นอยู่โคกสวรรค์แล้วปุ๊บขอบคุณค่ะ
อ่ะ เงินอะไรเนี่ย
เงินค่าตัว
เดี๋ยวไป
ค่าตัวอะไรอ่ะ
อืมตามอัน
อันนั้นค่าตัวอันนี้ค่าทิป
ตามซักกันซักนี่นำ
เว้ย
เอาไว้ซื้อบ่บ่เอาไว้เอาไว้ซื้อกันโกงสักโกงสัก
โอ๊ยจักให้หยัง
เออ
เงินค่าซักผ้าบ่ได้เอากับน้องเด้พี่น้องเพราะว่าหยังเราก็บัดแล้วน้องก็สิให้เราคือเก่าหั้นล่ะให้ค่ากินค่ายาคือเก่าแต่ว่าเราก็ซักไปให้เพิ่นซื่อซื่อปิดวงเพิ่นก็สิให้ทิปให้หยังเราแต่ว่าบ่ได้ซักบ่ได้แต่ก็เพิ่นก็ให้ค่าน้ำยาซักผ้าสองร้อยพี่น้องให้น้ำยาซักผ้าสองร้อยบ่ได้เอาค่าซักเดะเอาแต่ค่าน้ำยาซักผ้าแค่สองร้อย
อันนี้ก็เฮ็ดซอยน้องอันนี้ซอยน้อง
แม่นให้ซะเนาะ
เป็นหยังคืออยากเฮ็ดซอยน้องมานะ
ก็
เป็นจั่งใด
อยากกางให้ อยากกางให้แต่แต่เพิ่นมาปีแรกเลยอยากลองเฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เราเฮ็ดจักเที่ยขนาดว่ามื้อ ขนาดสิใกล้สิเปิดวงเราก็ถามเพิ่นแล้วเพิ่นอีกว่าสิให้ให้กางให้บ่เพราะหยังอยากให้น้องมีหม้องอยู่ดีดีบ่อยากให้น้องแบบ
เออเออ แล่นไกล
แม่นแบบว่าคือต้องแต่ว่าหนูกางก็แล่นไกลอยู่แต่ว่าแบบว่าอยากให้อยากแล้วเร็วอยากแบบเวลาน้องมาก็คือแบบว่าต้องได้พักได้หยังเขาแต่งนงแต่งหน้าแล้วจั่งซี้แหม
จากได้เบิ่งได้อันนี้แม่นบ่
แม่นปกติคนเก่าน้องกางสามสี่โมงก็บ่ทันได้แล้วแม่นบ่บัดนี้
อืม
บัดนี้บางเทื่อเราแล้วตั้งแต่บ่ายสอง บางเทื่อน้องบอกว่าบ่ต้องเอาชุดเต้นจัด ของก็ยังบ่ให้จัดให้เก่ากางแล้วก็กางแต่ตัวไว้ให้เราก็เฮ็ดให้คือเก่าเพราะหยัง
มื้อใดเฮ็ดงานแล้วเร็วก็เฮ็ดให้
แม
มื้อ่ใดยากก็บ่ได้เฮ็ดให้
น มื้อใดเฮ็ดงานแล้วเร็วก็คือชุดอิหยังก็ออก
คลิปเหลือตั้งนาที
ออกมา
สองคลิปไปนี่
ตากตากแดดตากหยังให้น้อง
โอเค ปิดเลยก็ได้
เอาออก เอาออกมาตากแดดตากหยังให้น้องมื้อใดแล้วช้าคือจัดแต่โต๊ะเครื่องสำอางให้บักหล้าชุดก็บ่ได้เอามาให้เอามาแขวนให้ให้เพิ่นมาแขวนเอาเอง
อ่า
ไปแล้วไปหาเก็บของแล้ว
โอเค ไปบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ไปเก็บเต็นท์
วันนี้รับถึงค่าเต็นท์รับถึงค่าตัว
เอาเงินไปให้ผู้บ่าวดอก
แม่
ประมาณสิบหมื่นตัวอยู่บ่
ทั้งค่าตัวค่าเต้นบ่พ่อ คักคัก
วันนี้เขามาจ่ายค่าแดนเซอร์เลย
ไม่ได้บ่
ไป เลยเนาะ
ไป
กูเลยเนาะ ที่จะไปก่อน
ไปงานเลย
เรื่องเส้น สุวรรณ
ไปงานเลยบ่น่ะ
เออนี่วันนี้แฟนแฟนอันนี้วะ
สิแม่นน่ะมั้ง
มันถ่ายคลิปที่ดี
<laughs> รอเวลาเก่าพุ่นแล้วนะบัดนี้พ่อ
อืม
ไป อันนี้จะพากัน
ไปไปไป
นี่นะพ่อ เดี๋ยวไปเจอกันนู่น
ไป เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวเจอกันตอนแรง
ยังมาแรงแต่เกิดมีเวลาน่ะอาที่มันวะ ทักหาพ่อเด้อสิมาทายยังมาแรงนำเด้อ
เออได้ได้ได้
แรงก่อนเขาย่างเขาเต้นนั่นแหละเด้อ
ได้ได้พ่อ
ทักหาพ่อว่ามาแล้วเออ
สำหรับพี่น้องจั่งซั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวได้พากันเดินทางไปต่ออยู่ที่ศรีสะเกษเนาะเกาะกลางน้ำบ้านกรู รอติดตาม